จะได้บอกสวีทกิ๊กอย่างเดียว อ่ะทำให้ละ ต้องลีลาเชิดค่า เอาก็4 3 3,400 3,500แล้วเนี่ย
เห็นชื่อสตรีมพี่แล้วผมภูมิใจว่ะ ไอ้หมวกแดงกลับมารันวงการละ
ครับผมเชื่อเลยวันนี้วัดเปิดอะยังไงก็ต้องมีจุดบั๊ก
เดี๋ยวนี้สตรีมแปบเดียวแล้วกูลง
เพราะว่า
อาการมันเป็นยังไงไหนบอกดิกูไม่ตลกด้วยนะ
ผมจะบอกก่อนเมื่อวานเนี้ยผมเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ววันนี้ตี 4ถึงตี 3 ไงตี 3 ถึงตี 4แต่ว่าบางทีก็ไม่เกินตี
ดีครับพี่มาลี
4บางทีก็ประมาณตี 3กว่า 4,000ละบอกครับดีครับพี่มาลีดีครับ วิ100
ผมขอใช้นามสกุลเสียไม่ได้นะครับ
นามสกุลนี้น้องจะเอาไปใช้ทำไมมันก็แบบ น้องไปใช้พวกแบบ แก๊งใหญ่ๆดีกว่าไหม
ผมเห็นมาสเตเงเถวะรื่นรมพี่ไปทำไมหรอครับ
ผมเห็นมาแต่งแถวลื่นลมพี่ไปทำไมหรอครับไปหาพ่อมึงมั้ง
ผมรักพี่นะครับพี่เปา
เฮ้ยพี่เปาเขามีลูกแล้วยินดีกับพี่เปาทุกคนยินดีเขียนว่าน้องไอแฮปให้ผมหน่อยได้ไหม เขียนว่าน้องไอแฮปให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ยินดีให้พี่เปาหน่อยได้ไหม เขียนแฮชแท็กว่ายินดีกับน้องไอแฮปด้วยนะครับ เผื่ออนาคตข้างหน้าเผื่อมึงโดนสปอนเซอร์ของไอแฮปเข้านะดีจงดีใจอีก พอไม่ต้องซื้อด้วย
แค่ตีสองตีสามก็พอแล้วเดี๋ยวมันหนักไปแต่ไม่ใช่4
จริง
ถึง 5 ทุ่มลงอันนี้เดี๋ยวมีเรื่อง
ครับครับแต่ตี 2ตี 3ก็พอแล้วโอเคครับ โอเคเอ้ย4,200 4,300คนแล้วโอเค คือผมจะบอกอย่างนี้ ตั้งแต่วันนี้ที่ผมได้สัญญากับคนดูเมื่อวานนี้ผมลง stream เร็วใช่ไหม
ขอใช้นามสกุลเสียไม่ได้นะครับ
ยังอย่าพึ่งน้องอย่าพึ่ง เพราะว่านามสกุลเสียไม่ได้มันมีแค่ประมาณ10ชื่อนะตอนเนี้ยแบบที่อยู่ตัวหลักๆนะที่ผมจำได้ น่าจะมีผมมีสายฟ้ามีซุดมีสกอต แล้วก็ที่อยู่นะที่ผมจำนะตัวหลักๆนะมี มะเขือ แล้วก็ไอ้กุ้ง
ถ้าแม่มึงมีลูกสามคนคนแรกชื่อหนึ่งคนต่อมาชื่อสองคนสุดท้ายจะชื่อไร
ไอ้มัดโทมัส แล้วก็พี่เปามั้งพี่เปาหลักๆเลยพี่เปา ผู้อาวุโสก็มีแค่พี่เปาลุงซุน ที่ผมเอาเข้ามาแบบในแบบตัวหลักของผมนะ จริงๆจริงๆอันนี้คือที่ หลักๆลุงซุนพี่เปาไอ้มัดไอ้กุ้งอย่างเงี้ยไอ้มะเขืออย่างเงี้ย ที่แบบว่า อยู่ในความคิดผมนะอยู่ในความคิดผมนะที่แบบ ก็ประมาณนั้น เพลง G2N อะไรดิสเราปล่อยแม่งเถอะครับปัญญาอ่อน ไร้สาระ สี่มาผมจะบอกเลย 4,000 คนดูแล้วใช่ไหม คือกูไม่รู้ความคิดกู แต่เดี๋ยวนี้ ก็ไป ถ้าแบบผมไม่ได้ stream อะผมก็ไปส่อง stream <coughs> แต่ว่า เป็น เขาชอบไอ้สุด แต่เลิกไอ้สุดมาตอนไหนแล้ว <coughs>
สมมุติแม่มึงมีลูก3คนคนแรกชื่อ1คนต่อมาชื่อ2คนสุดท้ายจะชื่อไรไม่ตอบขอเขกนะ
อ่ะ ที่สามครับ คำถามโง่ๆ เสียงหายเหี้ยอะไรเสียงกูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เออ อะไรกูชอบไม่ได้เลย หรอ กูชอบไม่ได้เลยเหรอ ก็รอจ่ายสุดไงเรามารอจ่ายสุด
พี่มาลีครับน้องผมมันขโมยตังผมไปโดให้พี่มาลีหลายบาทเลยครับผมเลยแตกใส่น้องหลายหลายน้ำเลยคอน
ทำไปบอกเขานะ อะไรอ่ะ ไอ้นี่โดเนทจังไรอะไรพี่มาลีครับผม น้องผมมาขโมยตังค์ผม ไปให้โดนให้พี่มาลีหลายบาทเลยครับผมแต่ใส่น้องอะไรอ่ะ
ทำตัวระยำหมาเมียน้องก็ไม่เว้น
โอ้โห ไอ้เหี้ย เหี้ย มึงดูมันดูอ่ะ
เบาเบาเบาหน่อยค่ะแม่จะนอนแอด
แล้วแม่มึงอยากนอนยาวไหมล่ะครับ ฮะแม่มึงอยากนอนยาวไหม ฮะไอ้เหี้ยเขือ แม่มึงอยากนอนยาวไหม ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนกแสกมึงอยากเก็บไว้ไหมล่ะ
พี่มาลีครับอวยพรวันเกิดผมหน่อยผมชื่อต้า
อวยพรวันเกิดผมหน่อยผมชื่อต้าเออ ดีน้อง
จะจีบอันเพลงหรอครับ 5555
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ หมายถึงว่าผมชอบในตัวเขาผมชอบในตัวเขา ผมชอบในตัวเขาครับแต่เวลาเขาเล่นเกมอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยกลัวอะไรดี เขาเล่นเกมเขาไม่ค่อยกลัวแบบพวกผีอ่ะ เออ ผมควรเข้าวอตไหมหรือยังไม่ควรเข้าครับ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะมีบั๊กอ่ะ ผมดู stream ไปสายฟ้าแล้วมันบั๊กเยอะอ่ะ แต่เขากลัวมึงเอ้ากลัวอะไรกู กูถามก่อนกลัวอะไรกู เอ้ยเฮ้ย ขออนุญาตคุยกับทางบ้านเล่นๆหน่อยนี่คิดถึงทางบ้านหน่อยเย็ดแม่ แต่ขอไม่เอาแบบ ด่าพงด่าพี่นะถ้าใครด่าพี่พี่วางเลยนะ พี่บอกก่อน ฮัลโหลครับ
พี่มาลีครับ
ว่าไงครับ
ติดตามพี่สุดๆหัวใจรักพี่สุดหัวใจเลยครับพี่ชาย
เออดีแล้วน้องชายพี่
พี่คิดถึงพี่ไหมก่อน
ไอ้เปาอะตัวถ่วงทีมมีดีแค่ให้เงินมึง
ครับ
เล่นก็ควายเสื้อแถมมาก็ตัวเท่าควายเหี้ยเปาสัตว์
เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่นี่ด่าพี่เปา มึงแข่งแม่งดี
ฮัลโหลครับพี่มาลี
ครับว่าไงครับ
ผมติดตามพี่มานานแล้วครับ
ครับน้องขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยมีแต่คนดีๆว่ะฮัลโหลครับ
พี่เท่มากเลยครับพี่เอาจริงๆนะที่มีคนด่าพี่ผมก็สงสารพี่นะแล้วก็สมเพชด้วย
ครับ สมเพชแม่มึงอะ ฮัลโหลน้อง
ฮัลโหลครับพี่
ครับว่าไงครับ
เมื่อกี้พี่ผมกำลังไปบ้านพี่ของผมกำลังไปบ้านพี่ต๊อดอะครับ
ออกมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะครับเสียงว่าเห็นเขาบอกว่า พี่ไปด่าเขาอะครับ
ด่าว่าอะไรกูยังไม่เคยด่าใครเลยนะ
ไม่รู้ครับกำลังไปครับผมบอกว่าผมห้ามแล้วครับแต่เขาก็ยังไปเขาเอาปืนมาด้วยครับ
เอ้ามากี่คนน่ะ
ไม่รู้ว่าไปกับเอ็นไปกันหลายคนนะครับไปรถกระบะครับ2-3 คันนะครับ
อ้าวมึงไม่ห้ามล่ะมึงไม่ห้ามพี่มึงอ่ะ
ชิ
แล้วผมห้ามแล้วผมบอกว่าอย่าทำพี่ผมเลย
วเพลงโนเนมอย่าไปให้ค่ามากครับเดี๋ยวเขาเหลิงสภาพนักแข่ง
แต่เขาก็ไปอะบอกว่าด่าเขาอะ
ก็คือจะมากระทืบพี่หรอหรือว่าอะไร
ผมบอกพี่ว่าแล้วพี่
ขอยาวๆอย่าทิ้งคนดูอีกนะพี่
อะไรนะครับพี่
จะมากระทืบพี่หรอหรืออะไรครับเนี่ย
เห็นเขาบอกว่าจะไปคุยอะครับ
มาคุยทำไมครับผมปล่อยหมาพิษบูไว้นะ
โอเคครับเดี๋ยวผมโทรบอกพี่ให้ครับ
รักนะครับพี่ตาใครด่าพี่กูนะแดกกู
หรอ
อะไรนะ
ตามยันบ้าน
เดี๋ยวผมบอกพี่ให้ครับ
สู้ๆครับพี่ตา
อะไรอ่ะอยู่ดีๆมึงเอาพี่มึงมากระทืบกูเรื่องอะไรยังไม่รู้จักกันเลย
เปิดเพลงโต๊ะติ
แล้วเป็นคุยอะไรอ่ะ
แล้วเป็นพ่อในเย็ดแม่มึงมาว่ะมึงมาด้วยนะไอสัตว์
SMD หน่อยค่ะ
เย็ดแม่เหมือนกูกลัว
สวัสดีครับพี่ตา
เปิดเพลงตติเอ็นดีหน่อยค่ะได้ครับ ว่าไงครับ
สวัสดีครับพี่
ว่าไงครับเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ
โอ้ นี่ผมโทรหาพี่หลายวันแล้วนะเนี่ยโทรไม่ติดเลยเพิ่งติดวันนี้เนี่ย
อ๋อ ครับผม
พี่ตาสบายดีไหมครับ
ถ้าไม่สบายกูคงไม่ออกมาครับ
อ้าวพูดไม่ดีแล้วไอ้เหี้ยแก่
แก่พ่อมึงอะ
ครับพี่ขอโทษครับได้ยิน
ฮัลโหลครับ
โหลครับ
มีไม่มีรุ่นยงรุ่นใหญ่เนี่ยวะกูอยากคุยกับรุ่นใหญ่ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับว่าไงครับ
ใช่มาลีไหมครับ
อ๋อใช่ครับพี่ว่าไงครับ
อ๋อพอดีผมอยากดูมาม่าช้างน้อยที่หลังครับ
มาม่าช้างน้อยพ่อมึงไงสัตว์เขาเรียกว่าพี่คเนศ
ได้ไหมครับ
มาม่าพ่อมาม่าแม่มึงเนี่ยลุยกะหรี่ไปดูกับพ่อมึงอะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
เฮ้ยครับ
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อมึงอะ3-4 สายฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
ฮัลโหลครับอันนี้ใครนะ
แล้วมึงโทรหาใครล่ะ
ฮัลโหลครับดีไหมครับ
อันนี้กูเปิดให้คุยแค่5 นาทีนะถ้ามึงโทรมาเล่นลิ้นกูจะปิดแล้วนะกูจะไปเล่นเกมกูแล้วนะ
ฮัลโหลดีไหมครับ
ลูกอีเหี้ยนี่มึงไม่ได้ยินเสียงกูเนี่ยฮัลโหล รำคาญแล้วไอ้เหี้ยอ๋อกูไปพักสายตั้งนานนี่ ฮัลโหลครับ มึงเคยดูหนังอันนี้ไหมแมลงคามอ่ะ
UFO 482 บาคาร่าสล็อตคืนยอดเสีย 12% แอดไลน์ได้เลย
โอ้เย็ดแม่นี่หาแต่เรื่องเอสแอดลงแอดไลน์นะมึงก็บอกใต้คอมเมนต์แล้วกันแล้วหรอก รับให้มึงฮัลโหลมึงจะโทรเหี้ยอะไรนักหนา
เอ้า
เบอร์มึงอะ2-3 ทีแล้วไอ้สัตว์
เอาผมรักพี่
ฮะ
ผมรักพี่ไง
มึงรักเหี้ยอะไรกูเป็นผู้ชาย
เอ้ารักในแบบพี่แบบน้อง
รักนะครับพี่ตาจำน้องชายเอกรินได้ไหม
ฮะ
อยากคุยคนดังไง
ครับผมจะสำคัญไหมครับ
จำได้ครับน้องชายสมัยวอซีหรือเปล่าเนี่ยเอกลินน่ะ
ฮัลโหลพี่
ว่า
มาลีฟังกูนะไอ้เปามัน
ติดตามอยู่นะพี่
ครับ
มีดีแค่ให้เงินมึงเล่นก็ควายตัวถ่วงทีมทำให้มึงดูกากเพราะไอ้
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
สัตว์
ว่าไงครับ
ตอนนี้ผมกำลังไปหาหน้าบ้านนะครับ ออกมาด้วยนะครับ
มาทำไมเหรอครับผมปล่อยหมาพิษบูนะ
อ๋อ เห็นมีแต่ไซบีเรียนไม่ใช่เหรอครับ มีพิทบูลด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อมีครับเลี้ยงไว้ครับ
เอาเหรอ
ครับ
เดี๋ยวอีก5 นาทีเจอกันหน้าบ้านนะครับ
ก็ถ้ามาก็โดนพิษบูกัดก็แค่นั้นแหละครับ
โห อย่างนี้ต้องกลัวเหรอครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ต้องกลัวไหมครับ
แล้วแต่ครับจะกลัวไม่กลัวไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าโดนหมากัดแล้วผมไม่รับผิดชอบอะไรใดๆนะครับ
พี่มาลีครับสตรีมเกมผีให้หน่อยได้ไหมครับคือ
โหกัดหมากลับเลยดีครับ
อะไรนะครับ
ผมดูไม่ทันทั้งสองสตรีมนะครับแล้วเบอร์พี่
กัดหมากลับเลยดีครับ
ฮัลโหลค่ะพี่มาลี
ครับว่าไงครับ
พี่มาลีคะเอ่มสบายดีไหมคะ
<coughs> อ๋อสบายดีครับสบายดีครับ
stream เกมเมื่อไหร่เหรอคะ
นี่เนี่ยครับเดี๋ยวพี่เข้า3 ทุ่มเนี่ยครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะพี่
อยากไปอยู่ทำคลิปด้วยผมอยู่อุบลต้องทำไงหรอครับ
อ๋อ ได้ได้ได้ครับได้ครับคนสวยได้ครับขอบคุณนะครับ
อ่ะพี่น่ารักจังเลยอ่ะ หนูติดตามพี่อยู่นะเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
UFO 482 มีครบทุกเดิม
รักนะคะ
ครับ
พันฝากน้องต๊ะโปรโมทหลังไมค์นะ
โอ้ ฮึบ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  ขออนุญาตปิดสายนะครับรอเวลานี้มานานละ เสียงขาว งูพิษพ่อมึงอะ ขออนุญาตเข้าเกมก่อนนะครับ ไอ้เหี้ย เข้าเกม
FC จากไทยรถแห่
อีก7 นาทีอีก7นาทีอีก7นาที FC จากไทยรถแห่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไอ้ต๊ะมึงฟันมึงเหลืองจัง
ก็เหลือนะครับไม่ได้แปรงฟัน แต่งง ฟันก็แปรงแต่ฟันผมเป็นแมงได้ไง ก็เพราะมึงไม่แปรงฟันไงเลยฟันเป็นแปรง ตัวจิตจาปาร์ตี้
บาร์สล็อตฝากด้วยวอลเล็ตได้ @UFO482
อะไรนี่ เข้าเกม
ผมอยากไปทำคลิปด้วยผมอยู่อุบลต้องทำไงหรอครับเมื่อกี้คุณก็ไม่อ่านผม
อ่านอยู่มาทำคลิปอะไรโควิดน้องโควิดโควิดรู้จักโควิดไหมเนี่ย
หมาพลีบลูคือไอแก่ฟันเหลืองที่ใส่หูฟังอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมันโอ้ยผมจะพูดยังไงดีเว้ยมึงไม่รู้จักหมาพิษบงพิษบูเนี่ยนี่
หมอดูบอกมาลีจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคเช่นเกมหมุนหมุนค่ายพีจ
เย็ดแม่จริงเหรอ
ี
หมอดูบอกมารีจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคเกมหมุนหมุนค่ายพีจีเกมอะไรวะ
เอาปลาร้าออกได้ไหมครับเห็นแล้วจะอ้วก
ดีว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมีหมอดูมาทำนายให้กูด้วย
ถ้าพี่เล่นเกมผีไม่ได้อย่าไปฝืนตัวเองเลยเป็นห่วงครับ
ขอบคุณมากครับ100น้องขอบคุณครับเอกลิน สินจำบะ
คนติดตามพี่หายหมดเลยเป็นกำลังใจให้นะครับพี่ต่อ
ครับ ต่อพ่อเอ้ยแล้วกูจะเข้าวอตยังไงอะวะ2.0นะกูทำอะไรไม่เป็นเลยกูจะเข้ายังไงอะกูทำอะไรไม่เป็นเลย
คุยน้องโทรไม่เคยติดเลยแม่งเสียใจว่ะ
อุ้ยวุฒิไกรน้องชายพี่ให้พี่ก่อนหน่อยได้ป่ะพี่ก็คิดถึงเราเหมือนกันวุฒิไกรน้องชาย
ไอตากูโทรหามึงไม่รับนะเดี๋ยวเจอก
โอ้โห 300เลยเนี่ยู ขอบคุณมากครับน้องชายพี่
ค่าเกม ไอเทม
ไม่กูเข้ายังไงเนี่ยบอกไอ้เขือไอ้กูดิ